สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้โรมบทที่หกข้อหนึ่งคำถามตัวเอง
โรมบทที่หก การตายต่อบาปและการมีชีวิตในพระคริสต์ ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไร เราจะอยู่ในบาปต่อไปเพื่อให้พระคุณเพิ่มทวีขึ้นหรือ
ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการพูดกับเรา อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน จำได้ไหมครับคำถามคำถามคืออะไรครับ คำถามคือว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไร เราจะว่ายังไงครับ คำถามคือว่าเราจะอยู่ในบาปต่อไป เพื่อให้มีพระคุณเพิ่มมากขึ้นเหรอครับ คำถาม ก็ต้องการคำตอบนะครับแล้วผมเชื่อว่าเราทุกคนมีคำตอบนะ มันเป็นคำถามที่ถามตัวเราเองครับ ผมเห็นพระวจนะพระเจ้าในวันนี้เราเป็นคำถามที่เราทุกคนตอบได้อยู่แล้วนะครับ ทำให้คิดถึงวันพรุ่งนี้ครับ เราต้องถามตัวเราเองนะครับ หลายคนต้องถามว่าจะเลือกใครใช่ไหมครับพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ หลายครั้งเราถามว่าเราทำอย่างนี้ไปแล้วมันจะได้อย่าง ได้ยังไงได้อะไร ดีไหมนะครับ บางทีเราคิดว่าเรา ผมเชื่อว่า ผมฟังคนนะครับช่วงหลายหลายที่ที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็มีความคิดที่ดีนะครับแล้วก็ อยากจะเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับสังคมใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาก็จะมีคำถามว่าถ้าเขาเลือกอย่างนี้แล้วมันจะไม่ได้อย่างนั้นมันจะเป็นแบบนั้นนะครับผมคิดว่าเป็นคำถามที่เราต้องถามตัวเราเองว่า เราเชื่อ เราเชื่อในสิ่งที่เราจะทำหรือเปล่านะครับ หลายคนบอกว่าเขาเลือกแล้วมันคงไม่ได้อย่างนั้นนะครับแต่ว่า คำถามถามตัวเราเองครับว่า เราตั้งใจจะทำ เราอยากจะเห็นหรือเราเชื่อพระเจ้า จะ ทำน้ำพระทัยพระองค์ให้สำเร็จหรือเปล่า เราถามตัวเราเองครับว่า เราทำอะไรไปแล้วแล้วมัน ในความคิดของเราในความเชื่อของเรา เรามีคำตอบครับ นะครับวันนี้ก็เลยเห็นพระวจนะพระเจ้าครับก็ถามตัวเราทุกคนนะครับว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะว่ายังไงครับ เราจะอยู่ในบาปต่อไปเพื่อให้มีพระคุณเพิ่มมากขึ้นหรอครับ คำตอบก็อยู่ในข้อสองบอกเปล่าเลย เราที่ตายต่อบาปแล้วจะไม่มีทางมีชีวิตในบาปครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าเราเองเนี่ยตอบคำถามตั้งหลายอย่างได้ครับแต่หลายครั้งเราถามตัวเราเองถามซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วเราก็ยังกลับมาถามอีกครับ เช่นว่าคำถามว่าจะเลือกใคร จะเลือก เลือกแล้วมันจะดีไหม มันจะเปลี่ยนแปลงไหม หรือถามตัวเราเองว่าเราเสียงของเราจะมีประโยชน์อะไรได้บ้าง พระเจ้าจะทำอะไรกับเรื่องนี้ พระเจ้าจะตอบยังไง เราก็ถามตัวเราเองครับ แล้วก็ถามตัวเราเองว่าเราเชื่อยังไง เรา รู้ไหมว่าในที่สุดแล้ว พระเจ้าก็จะชนะอยู่ดีครับ ในที่สุดประเทศไทยพระเจ้าก็จะ เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด พระองค์ก็จะปกครองแผ่นดินนี้ พระองค์ก็จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่ไม่ดีให้กลายเป็นสิ่งที่ดี บางทีใช้เวลานานหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นในสมัยเราก็ได้ครับ แต่ว่า อย่างน้อย เราก็น่าจะเชื่อในสิ่งที่ จะไม่อยากจะบอกว่าเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อนะครับ ก็คือคุณต้องเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า คุณต้องเชื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์สอนคุณครับ วันนี้ก็เลยเป็นคำถามถามตัวเอง ถามอยู่ตลอดเวลาครับว่า ตกลงเนี่ย เราจะว่ายังไงครับ เราจะทำอะไรครับ แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ย เราเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงมัน แม้ว่าคุณจะคิดเห็นต่างกันหลายคนคิดเห็นไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางคนก็ชอบนั้น บางคนก็ชอบอันนี้นะครับ บางคนก็กลัวอันนู้น บางคนก็กลัวอันนี้ แต่ว่า ไปทำสิ่งที่คุณต้องทำเถอะครับ นะครับ เพื่อคุณ เพื่อคุณจะได้ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ครับ บางทีสิ่งที่พระเจ้าใส่เข้ามาในใจคุณแล้วครับ โดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าไปเลือกเถอะครับ ไปดูสิครับว่าผลมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นตามใจเราอย่างที่เราอธิษฐานไหม หรือมันจะไม่เป็น แล้วพระเจ้าจะทำยังไงต่อไปนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นคำถาม ที่ถามตัวเองเท่านั้นครับ นี่ก็บ่นกับตัวเองครับ แล้วก็บ่นให้พี่น้องฟังนั่นนี่ครับ นะครับ งั้นขอให้เราได้มีโอกาส อธิษฐานเผื่อโค้งสุดท้ายครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ ไปเลือกตั้งนะครับ ใช้สิทธิ์ของคุณเต็มที่ แล้วดูซิว่าพระเจ้าจะทำอะไรกับสิ่งที่ เรา คิด ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เรามีคำตอบ หลายอย่างเรารู้ว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่และพระเจ้าทำการได้ เพียงแต่บางครั้งเราไม่เข้าใจ เราไม่สามารถ รู้น้ำพระทัยพระองค์ในทั้งหมดได้ ขอพระองค์ให้เราเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะนำเราไปในขณะที่เราเองมีความเชื่อ มีความไว้วางใจพระองค์ และเรารู้ว่าในที่สุด แผนการพระองค์จะสำเร็จอยู่ดี และจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ถ้าคุณยังงงอยู่แล้วยังมีคำถามครับ เขียนมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ครับ นะครับ โอเคครับ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันแม่ในอเมริกานะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ